สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ มีกล่องมาแกะกัน อันนี้จะเป็นกล่องอะไร กล่องเล็ก นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันก่อน ปึ๊บ ชีต้าอีกแล้วขอบคุณชีต้าไทยแลนด์นะฮะ ซูโน่ รองเท้าแตะวิ่ง และรองเท้าเพื่อสุขภาพ CM 27 ซูโน่เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ของ ชีต้านะครับ ออกแบบมาเป็นรองเท้าวิ่งก็ได้นะแล้วก็จุดประสงค์หลักของเขาเป็นรองเท้า Recovery นะฮะ อันนี้จะ มีความ นุ่ม อันนี้เป็นชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้เหมือนกับรุ่น Ultra Running หรือว่า รุ่น Pro Carbon นะฮะ นุ่ม มากทีเดียว แล้วก็ มีสายรัดติดมาเลย นะจะนุ่มกว่ารุ่น Ultra ชัดเจนนะครับ เป็นโฟมชั้นเดียวไม่ได้เป็นโฟม2ชั้นนะเป็นรองเท้าหนีบเหมือนเดิม นุ่มนุ่มจริงๆ ด้านส้นหนามากนะ อันนี้ผมเห็นนักกีฬาเอาไปวิ่ง ระยะ เหมือนจะเกินมาราธอน เหมือนจะวิ่ง Ultra กันแล้วนะครับ สายรัด ติดมาเลยนะไม่ต้องมานั่งร้อย ดูมั่นคงดี นี่เป็นสีขาวสวยงามนะ ถูกสไตล์ผม ผู้ซึ่งชอบสีขาวสายรัดจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ ผลักขึ้นมาไว้ด้านหน้าก็ได้นะฮะ ดูสวยงามดีด้านหลังมี โฟม EVA นะฮะ น่าจะเป็น เนื้อเดียวกันกับ รองเท้านะครับ รองเท้าคู่นี้ น่าจะ drop สูงพอสมควรนะ ดูด้วยตาเปล่าอย่างน้อย คาดว่าจะเป็น 20 28 นะ น่าจะเป็น drop 8 อันนี้เดามั่วๆนะ โอเค เดี๋ยวจะไปลองวิ่งกันดูนะครับ ใส่เดินใส่สบาย แต่ว่าปกติผมจะใช้รุ่น Ultra นะครับ เป็นรองเท้า Recovery ทั้งการ เดินปกตินะฮะ หลังจากวิ่งแล้วก็ใช้วิ่งบ้างนะครับ ในบางอาทิตย์เพื่อผ่อนคลายเท้า โอเคครับ เฮ้ย ส่งผิดเป้า